สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อ ตื่นมาจะมันสาดลมสาดหนาวอันนี้ป้าพี่น้อง ลมลม ลมแต่ได้กิน ทั้งลมทั้งหนาว
เทวะเอาเฮ้ยมีเทวดาด้วย
ลมแถลมบ่า
แสดงว่าการแปลอาจจะตกไปนิดนึง
ลมหนาวหนาวเย็นเย็นมื้อนี้เย็นแห้งกว่าคุมื้อเด้อเย็นแท้เย็นว่า
สกิทาคามี
สบายดีพี่น้อง
รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ
สบายดี เอฟซี อีกเทื่อหนึ่งเด้ อ
รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ
สบายดีเบิดสุขทุกคนเด้อ มาข้าวสุกเด้อพี่น้อง
รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเพื่อ
ช่วยเขานะ
รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ
สิมาเฮ็ด ซุปผักอีกก่อน
รู้ทั่วถึงชรามรณะก็คือรู้จักความแก่และความตาย และรู้จักเหตุให้เกิดขึ้นแห่งความแก่และความตาย
มื้อนั้นซื้อผักไว้จนสิเหี่ยวเบิดอะ
และก็รู้วิธีดับไม่เหลือของความแก่และความ
แล้วก็ผักเก็บมาแต่สวนกับอีแม่มื้อก่อน
และก็รู้ข้อปฏิบัติ ที่ทำให้ความตาย ความแก่และความตายดับไม่เหลือ
ซุปผักแต่ว่างา งาขาวเบิดแต่สิใส่งาดำแล้วบัด
นี่คือลักษณะของการรู้สี่มุมในสายปฏิจจ์แต่ละสาย
แล้วก็สิเฮ็ด
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการรู้สายปฏิจจ์แต่ละสายโดยนัยยะอริยสัจ
ไข่ตุ๋นใส่หมู ใส่หมูใส่วุ้นเส้น
นั่นเอง
มื้อนี้หนาวหนาวหนาวอีหลีอีดอก
รู้จักตัวมัน รู้จักเหตุเกิดของมันรู้จักความดับและก็รู้จักวิธีดับ
ลมเย็นหนาวขนาด
แล้วท่านก็จะไล่สายแต่ละสายไป ย่อมรู้ทั่วถึง
ซุปผักกูดผักน้ำแล้วก็ใส่
ซึ่งชาติ รู้จักชาติคือการเกิดการเกิดเป็นยังไง
ผักอันนี้ผักเป็นนัว
รู้เหตุให้เกิดขึ้นของชาติว่าชาติ
ผักเป็นนัวผักบุ้ง
มีเหตุเกิดจากอะไรก็คือ
ผักตำนิล
ภพ
ธรรมศาสตร์
สถานที่เกิดเป็นเหตุให้การเกิดมีขึ้น ภพก็คืออย่างตัวผืนนานะ
กินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ซึ่งเมล็ดพืชหรือวิญญาณตกลงไป
เช้ามากินแลงมากิน
ก็เป็นเหตุให้ชาติการงอกของเมล็ดเนี่ยมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยผืนนา มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือของชาติว่า ถ้า ความดับไม่เหลือของการเกิดเนี่ยจะมีได้เพราะอะไร ก็เพราะว่าภพไม่มี ถ้าไม่มีที่ให้เมล็ดพืชเนี่ยมันตกลงไป เมล็ดพืชก็งอกขึ้นไม่ได้ แล้วก็รู้ข้อปฏิบัติ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือของชาติ ก็เช่นว่าเราก็มีอุปทาน สิ่งนี้ก็ปรากฏมีในมือในความรู้ของจิตทันที และก็รู้ไปวินาทีที่สองสามสี่ก็เรียกว่าชาติการเกิดงอกมันติดกันเลยนะ อุปทานภพชาตินะ ติดกัน พระเจ้าสามารถที่จะเห็นแล้วก็แยกออกมาได้
ป้าสัตว์ลมพี่น้องลมแต่เช้าอีดีมื้อนี้ สัตว์ลมสัตว์เย็นลมหนาวๆเย็นๆ
จากนั้นก็ไล่สายต่อไปตัณหาเวทนาผัสสะชรามรณะ
เมื่อวานยังลมสวยเก้าโมงสิบโมงจังลม
ไล่ย้อนขึ้นไป รู้จักตัวมันเหตุเกิดความดับ วิธีดับ ไล่ไปจนถึงสังขาร จากนั้น ท่านก็มาตรัสอธิบายรายละเอียดของ
เสียงลม
คำว่าชราและมรณะ ว่าการแก่และการตายเนี่ยเป็นอย่างไร ท่านก็บรรยาย การแก่และการตาย
โอ้ผักเป็นนัวได้ก็หมูเลยนี่
ว่า คนรู้จักแก่ตายเนี่ยต้องรู้จักอะไร
ซุปผักเป็นนัวได้ก็หมู
ก็คือต้องรู้จัก ความแก่ความคร่ำคร่า
ผักมันต้นกันได้เดียว
ความมีฟันหลุดความมีผมงอกความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลายในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
เด็ดผักก่อนเด้อพี่น้อง เด็ดผักก็สิลวกบัดนี้
นี้เรียกว่าชรา
เฮ็ดคือเก่าหั่นแหละซุปผักบางหั่น
นั้นต้องรู้จัก นั่นนี่คือ ปัญหาที่ นักปฏิบัติต้องรู้ว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเดินไปสู่ความชรา ไปสู่ความเสื่อม ต่อไปท่านบอกว่าการจุติจุติหมายถึงตาย การจุติความเคลื่อน การแตกสลาย การหายไปการไวที่ การตายการทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลายการทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น
จ้าเอ
สบายดีป่ะลูก
ไปปะลูกเนี่ย
สบายดีป่ะลูกลูกจ้า
จ้าสบายดีจ้า
ลูกจ้า
หนึ่งไข่ตุ๋นนะพี่น้องตอนปรุงบ่ได้เบิ่งหนึ่งไข่ตุ๋นใส่หมูใส่เส้นแต่บ่ได้ใส่พริกกินหน่อยกินได้บ่ อีดากินได้บ่ เนี่ยมันกินไข่กินข้าวโดด
อันไหนเลยค่ะ
แล้วก็เฮ็ดซุปผักแน่พี่น้องเฮ็ดไข่ตุ๋นใส่หมูสับใส่ใส่เส้นร่อนแล้วก็ เฮ็ดซุปผักนำ ซุปผักอะ ตำเครื่องเรียบร้อยไว้ละบ่ปีตำเบิด เอาเอา
ไปแต่ที่เบอร์เนี่ยท่านไปนั่นนี่
มื้อนี้ลูกช่วยนะจักหน่อยเพราะว่าหนาวหนาวลมเนาะมื้อนี้
กลับไปรบมันตะวันเย็น
หนาวลมกว่าของมือคือมือบ่ได้ลมมานี่ลุกมาบ่ได้ลม มื้อก่อนมื้อก่อนๆเพิ่นจังลม บัดเย็นๆหวานนี่ อีหลาหนาวบ่อีหลาแนวปลารุ่งบ่ อ่ะสบายดีปลารุ่งปลารุ่งอยู่พุ สบายดีจ้า สบายดีเด้อ
นะ
มิมีกินเป็นเด้อเด้อเอา เอาเออยิ้มใส่กล้องเออยิ้มใส่ปลาดุ้งเอายิ้มงาม ยิ้มงาม เอา
แถวสียนนะเดี๋ยวหน้ามึงก็จัง
โอ้ยเฮ็ดจังซี่งามงาม งาม อ๋องามมีแต่หอยยุงกินคนใดนี่ได้ ยะ จะหอยงกินคนนะนี่ไหนยะ กินคนนะนี่ไหนยะ
แท้คือออกไปเลย
กินคนนะนี่ไหนยะ เอากินคนนะนี่ไหนยะ จะสิอยู่กับเถามานี่
แล้วไม่ใช่คุณ
เอออยู่กับแม่ใหญ่บ่ อยู่กับถูอัดเลย
แล้วถวดบ่ ลูกกับเดนนะได้บ่
อุ้ย
บ่ อืม
มาแต่หน้าเพิ่นเทนเพิ่นจื้อพี่น้องมาแต่หน้าก็ชื่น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 ใจยังไม่ได้มาชื่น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 ใจชื่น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 ใจ
มา มันเป็น
ไปหน้าผู้เดียวได้มื้อนี้ อีแม่ก็เอาอันนี้ มีมีว่าปีก็สิเข้าปักเซ่ พอดีสิเอาเงินเงินปีใหม่เหลือพันหนึ่งเงินสองพันมาซื้อบางมาเฮ็ดบางเกี่ยวเขายังเหลือพันหนึ่งแต่ว่า ข่อยใส่ไปได้ห้าร้อยแต่ว่าข่อยสิให้บ่ปีก่อนห้าร้อยไปซื้อ ของมาเฮ็ดกินแดงมาแดง
อยากเข้าไปเลย
บัตรบัตรห้าร้อยข่อย <laughs> จะเสียน้ำดัง
โอ้ยเราจะแล้วไป
เอาไปเติมเน็ตทีนี้ห้าร้อย
เออแล้วไปตอน
เงินปีใหม่สามพัน ยังพันหนึ่งแต่ว่าเงินตัวจริงยังห้าร้อย
วันไหนมาซื้อของกินกินค่ะอ่า
มากินเฮ็ดเบียร์เฮ็ดงานงานอยู่ในไร่อยู่นาแหละ เออ
นอนสิบโมงบ่นอนเพิ่น เก้าโมงครึ่งบ่นอนแล้วสิบโมง
ไปหัวหน้าผู้เดียวจะจะเฮ็ดหยังตัวเฮ็ดหยังจัง
มื้ออื่นมื้ออื่นนี่แม่ก็ย่ามครัวเขาก็บ่ได้ไป
โอ้ยหอย
โอ้อีสามบัตรก็ได้ไปเพื่อได้เอ็มน้อย ดูไปกินเลย เออ
เขาก็อันนี้เดียวเด้อ
พอแล้ว
เขาก็บ่เกี่ยวเดียวเด้ยังแต่ผ้าพี่น้องยังผ้าแต่ก็ยังหัวก็ยังพื้นน้องอันตัดไปค้นพื้นเขาเตาว่าสิไข่เตามื้อนี้บ่ได้ไข่อีก
เปิดโมเดลเฮ็ดร้านคืออย่าง
ค้นพื้นเขาเตาอยากได้อีกจักเตาหนึ่งสองเตานี่นะคันคันตัดพื้นได้ก็อยากได้อีกสองเตาพุ่นน่ะให้มันได้จักเศร้าสอบพุ่นนะ
นี่แหละจะสอบหา
ก็ได้ห้าสอบยังอีกสิบห้าสอบไปอีกสามเตา
โอ้คือ นี่สามพี่น้องเลยบ่ได้นะ
แต่ว่าหัวเพื่องกับท่านแล้วเพื่องกับท่านค้นแล้วแต่พุ่นน่ะเพื่องกับแต่ไอเวียงก็ป๊อกไปค้นซอยพุ่นน่ะแต่ไอเวียงออกไปพุ่นน่ะก็ได้บ้ายเติบ
มึงเอาแพงยิง
แต่มันยังครึ่ง หัวเพื่องกับท่านแล้วมันมือนั้นมันเต็มอันนั้นก่อนมันเต็มบนห้องมัดก่อนแล้วก็เขาต้องมัดขึ้นเทิงอีกแต่มันโยบลงไอ้ดิ
อืม อืม
ขึ้นเดียวก็โยบลง ก็ค่ำแน่มันนั้นสี่โมงก็เรื่องให้ละมาก่อน สิสุกเลยพี่น้อง ทางนั้นก็อันนั้น หนึ่งไข่อยู่ มื้อนี้ใส่งาดำเด้อ งาขาวเบิดอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในพุทธธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ
ปรุงก็บ่ยากดอก
แปลว่าเวลาถัดมา หรือว่า
ปลาแดกแล้วแต่มัก
เป็นไปอย่างในอปะพระปริยายะคือเวลา
น้ำปลาจักหน่อย
เอาไปเนี่ย
นั้นคือวิบากของกรรมมีสามอย่าง เราจำคำว่าทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน
เป็นงัว
ในเวลาปัจจุบันคำนี้ใช้บ่อย อุปปัชชะใช้ไม่บ่อยหรอก
ปุปัน
นะใช้เกี่ยวเรื่องของกรรมอปรปริยายะก็เจอไม่บ่อย
มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดหน่อยเดียว
แต่ทิฏฐธรรมนี่เจอตลอด
น่าอะไร
มื้อนี้พริก
นิพพานในทิฏฐธรรม
สีเขียว
นะในปัจจุบันอะไรต่ออะไรในทิฏฐธรรมพูดบ่อยมากพูดบ่อย
เขียวคือผัก อืมหอมงา
กรรมนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวส่งผลให้
แต่ว่าสีมันสิบ่งามปานใดเพราะว่าเราใส่งาดำ
สร้างอัตภาพของบุคคลคนนั้นตัวกรรมตรงนี้ อันนี้น่าสนใจในคำพูดเหล่านี้นะ
นิ้วไปใช้เด้
โทสะก็เช่นเดียวกัน
อืม ไป
ไป
ข้างในบ่
กรรมนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย
นิ้วนิ้วมาเตรียมกินข้าวเลยนิ้วเอ้ย
กรรมการกระทำมันนั้นให้ผลในขันธ์ตัวขันธ์ห้าเนี่ย เพราะฉะนั้นขันธ์ห้ามันจะเป็นดีเป็นเดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นอะไรตัวนี้เป็นตัวให้ให้ผล เพราะฉะนั้นเราไปเกาะขันธ์อันเป็น วิบากกับขันธ์โทสะโลภะ
พระอยู่นั่น ในกองเขาเด้อเอื้อม
และกุศลอกุศลอะไร
กล้วยหันเอาออกจากถุงยางนั่น
มันก็จะสร้างอัตภาพเราให้เกิดไปตรงนั้น
เอาออกตั้งไว้ทั้งเทียงหันลงใส่
อิหยัง
อันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของ
กล้วยชุบหันแหละ ถุงยางมันสิเอามันสิตา
อืม
นั้นไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในปัจจุบันนะเวลาถัดไปหรือขณะ โมหะท่านก็ตรัสเช่นเดียวกันนะ พระเจ้าก็ตรัสต่ออุปมาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหักที่ไม่เน่า ที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เม็ดดี เก็บงำไว้ดีอันบุคคลหว่านไปแล้วนะในพื้นที่ซึ่งมีโดยกรรมอันกระทำดีแล้วในเนื้อนา
อืม นัวเด้อจักหน่อยเด้อ
มันเป็นกระแส
ก็เปรียบเหมือนอะไร
สุดพัก
ผักมันบ่หลาย
เนื้อนาเปรียบเหมือนคน
ที่มึงบอก
อันนั้นดาวติ๊กตอกเขายังเห็ดเป็น
ถ้าดีไม่ยาก ดีก็จะ
มึงกวนเขาอีกนิดหน่อยบ่
อุปมาเหมือน อันหนึ่งสายฝนได้ถูกต้องตามฤดูกาล
เข้มบด
สายฝนเปรียบอะไรกัน
เป็นผลบ่
น้ำนั่นเองอันนี้เปรียบเหมือนสายฝน
พอดีนะ นัวหน่อยก็ใส่
เมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้น ถึงซึ่งความเจริญงอกงามไพบูลย์
นัว
มันบ่นัวมันแหละมันเค็มปลาแดกนะ
แน่นอนฉันใดภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น
เดี๋ยวเพิ่มปีนัวอีกพี่น้อง
กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะเกิดจากโลภะมีโลภะเป็นเหตุโลภะเป็นเหตุอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในสัตว์ทั้งหลายอันเป็นที่บังเกิดแห่งอัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใดเขาย่อมเสวยวิบาก
หน้าตาแบบบ่งามปานใดเพราะว่ามันงาดำมันดำ
เสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในในอัตภาพนั้นเอง
ดำใส่กับผัก
ก็อยู่ในอัตภาพนั้นเสวยวิบากนั้นเป็นมนุษย์ก็ตายจนตายเป็นเดรัจฉานก็ตายจนตาย ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในที่จะทำในเวลา
เอาเอา
อุปปัชชะหรืออปรปริยายะ แล้วก็ไล่โทสะไล่โมหะ
อืมครับ
นะ อันนั้น
เทวรุตพระเจ้าจะตรัสไว้ใน อีกที่หนึ่งว่าในการเสวยเวทนาเนี่ย ก็เป็นลักษณะเดียวกันเวทนาอันมีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งชั่วก็จะได้อัตภาพไปตามเวทนานั้น
หน้าตาซุปผัก
เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรม
ตัวนี้จะเอาไปกินหน้า
เหตุสามประการเหล่านี้มีอยู่ต่อไปนะ เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายคืออโลภะ
ใส่ถุงเลยเออ
โทสะอโมหะ กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วย
แต่ว่าผักตัวนี้ยังอยู่ถ้ามีป่นกินกับป่นก็แซ่บ
โลภะเป็นสมุทัยอันใดก็ปราศจากอโลภะเสียแล้วด้วย
อืมหมอน
เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องนี่หน้าตาไข่ตุ๋นตุ๋นใส่หมูสับแล้วก็ใส่เส้นดอนสิมึงไหม
เบิ่งสิสิ มันพริกก็มี
เออซอยเอาพริกใส่
อันนี้ก็เป็นโอ้ยตายแล้ว
จางหน่อยหนึ่ง
อย่างไรหนึ่ง
อีนี่
มือนั้นอย่าเข้มก็บ่ได้ซีมเฮ้ยเพราะว่ามันมีหมูดิบเขาเรียกว่าได้ซีม
ดีเหรอมาทางปากทางคอโอ้
พอดีแล้ว
เฮ็ดใส่เส้น
แซ่บอยู่
ใส่เส้นใส่หมูสับปรุงเครื่องแล้วก็หั่นพริกสดใส่
นิ้วไปใช้แหละ
นี่ยังขาวของงาม
มึงนี่เอ๊ะเจ้า
ตัวนี้ซุปผักกินได้ด้วยแม่ ท่านอยากบ่
อยากนะ
นิตาหน่อยนี่
กินได้ด้วยนะ
นั่งยัง
ตา
ตัวนั้นก็ไข่คือกันมีสองอัน สิแบ่งไปหน้าเนี่ยตัวนั้น อีแม่บ่ได้ไปหน้าเด้อมื้อนี้
สบายดีเด้อ
เอามิมีนะพี่น้อง
เอาเดนเอาลาน
เอาดาน
มืออื่นนะกับว่าเราไปอันไหนดี
หัวก็บ่ได้เอาสั่งได้มื้ออื่นก็บ่ได้ไปมื้อ
หัวท่านได้เด้อ อันนี้ไปผู้เดียวไปมื้อนี้จักเฮ็ดหยังได้ผู้เดียว
มือฮื้อตั้งแต่เอามัน
ผาดเขาแน่หยังแน่แต่จักสิเฮ็ดหยังถาไปเบิ่งพี่น้อง
มาจะเซ่มือฮื้อตั้งแต่มันใส่ซาเด็กนี่ก็เอาอันนี้ลง
ไปค้นพื้นมานี่เห็นหน่อไม้ก็อยากไปหาหน่อไม้นะคะบอกหน่อไม้หน่องามงาม
เออ
มันเป็นหน่อขึ้นคือหน่อนางดินเนี่ย
ไปเมื่อหน้าบ่อึดเบียกเฮ็ด
แม่นไปหน้าบ่อื้อแต่แนวเฮ็ดนะพี่น้องเรียกหลายๆสมศักดิ์นั่งทากินน้ำดัง
จะเอาอีมิมีใส่รถซาเด็กเนี่ยก็เอานี่ใส่เอาขี่
น้องนิวยังเข้าห้องน้ำอยู่ สุพักกระแสบแล้วแม่ เข็มจังหน่อยไปจัก
น่ะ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  เดี๋ยวก็เนี่ยมัน
น้องนิวมากินนะ แม่ครู่เก็บเงินเท่าไหร่ครับ
ฮะ
แม่ครู่เก็บเงินสิบพัน
เก็บอีกอ่ะเก็บไปเฮ็ดหยังอีก
เซ็งเงินเก่ง
เสียเงียบเก่งเสียสิพันนะว่าเฮ้ยบาทนี่
ตายแล้วจะเก็บ
หรือเก็บถือแท้
มันจะเก็บสามสิบ
ตัวนี้เงินปีใหม่ สิให้บ๊อบบี้อะนะเอาบ๊อบ
ใจจ้าจะไปเซ่สบายดีด้วยค่ะ
ซื้ออะนะ ซื้อของมากินซื้อ เฮ็ดเป็นบ่บ่แดง
เฮ็ดเพ้อเหรอ
เฮ็ดเผลอเพราะว่าเส้นมันมีแล้วย่างแต่เครื่องมัน
อืม
อืม
แต่จักที่เครื่องซื้อเผลอ
เบิ่ง
ถ้าเครื่องยังเนี่ยก็กระดูกบ่ถนัดดอก
กระดูก กระเดือดเลือดตะก่อนสองก่อนแล้วก็ลูกชิ้น
เด้ออัด อืม
เฮ็ดเผลอกินแล้วก็ซีนเฮ้ยจะเครื่องโลสีมาซอยให้เป็นผ่าน
เออเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ บางๆใส่เนาะ
แต่ว่าเงิน <laughs> เงินหาร้อยก็ป้านสามแสนกว่าสิได้ยังแน่ก็ได้เอายังเลย
สามแสน
ปลาทูน้ำปลาทูก็สิเบิดอ่ะหรือว่าบ่เอาคันมันได้อย่างก็บ่เอาปลาทู
เออ มันสิบ่ได้เอากระต่ายใส่รังรถเดียว
ดินเตาเด้อเตาแตกดังไผ่หยาคือหยัง
แต่บางอันเอากระต่ายรถใส่ เอารังรถใส่กระต่ายเอากระต่ายใส่รังรถ
อีน้อยไม่เห็นหมูกินมันก็อยากนะฮะ
แม่ฟ้าก็เริ่มชอบเหรอ
สบายดีปะดุกนะบ่
เอาไปฝากร่วม
อาจจะบอก
เริ่มเศร้าแล้วก็ท่าที่แมวท่าสติก
ไม่สึกนะพอแก้ไม่ออก
สติกมัน แกนั่นก็เลือดออก
ถามครูเอง
ป้ามันคูเองท่าสติ๊กคู่มือสติ๊กมันฮะ ตัวนี้แม่น
มันก็เก็บกิน
อะไรมาเพิ่นผากมาว่านี่เอือกงเพิ่นผากมาแม่ของสแตมผากมาเมื่อวานนี่
มาพบใช่ไหม
เฮ็ดเป็นธงเป็นธงของพ่อสแตมแม่สแตม
โอ้
ผมบางนิ้วนะสัญญาไว้อีดีดอก เตรียมไปหน้าก็เด้อพี่น้องไปหาอันนี้ก่อนไปหน้าก่อน
คนคนบ่มีสมองผมยาวอะไรแบบว่า
เตรียมไปหน้า
แท้ว่าโดดมันเป็นยังไง
คนคนแบบว่า
แซ่บว่าหำตัวนี้ ตุนสบุญเส้นบุญเส้นทงหนึ่งไข่สี่หน่วยหมูได้เติบซับใส่
ไม่ใช่
กินได้ได้เนี่ยนะ
ไม่เอา
น้องเนียวสิไปโรงเรียนเนี่ยเด้อ หอดหน้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเถาแล้วเอาข้วยออกให้นะ เถาแล้วเอาข้วยออกให้ พอมาแต่ก่อนแต่เสาหัวแล้วก็ออกให้ หัวมันไปลำหัวเด้อ แต่ว่ายามมันอยากกินน้ำมาสิเอาไปกินน้ำก่อน เพราะยามมื้อเช้าต้องเอามันกินน้ำก่อนเพราะมันกินเพื่ออีมันคืน ตื่นนอนสิหิวน้ำ ปวดหัวอยู่พุ่น เถาแล้วเอากล้วยออกให้แล้วก็ใหญ่มันไปกินน้ำยามันลงกินน้ำ
มาแต่เลิกผู้
ผูก
มาหอน้ำท่านเจ๊ง
ห่วงเตาเหรอ <laughs> ห่วงเตาพัฒนาพัฒนาเจ๊งนะวะ ว้าความร่มพี่น้องเอ้ยสามศาสตร์ร่มมือนี่ มานี่ว่าร่มอยู่หันร่มสวยๆจังร่มแบบนี้ร่มแต่ตื่นขึ้นมาแต่หาโมงผู้ ผู้ความร่มได้ยินแต่เสียงร่มมาจาก
มาหน้าเจ๊เจ๊บ้างน้อยนึง
พี่ดึกพี่ดังความร่ม
เขาแต่แต่สี่โมงครึ่งสู้แต่ก็ได้
โอ้ ร่มไหนร่มดี
แต่ว่าพี่คุณยังมากเพราะช่องคือเก่า
เขาแล้วก็ติดแต่เต่านะ ติดแต่ก็ตัดพื้นอีกแค่อีก
จัดแต่แล้วมื้อนี้
พื้นก็ได้อยู่
นี่พวกเปื่อยแน่มื้อนี้ เขาก็ต้องสิอย่าง
แล้วก็ไปกินข้าว
ที่ใกล้อย่าง
ไข่ตุนต้มไข่เออไข่เฮ็ดไข่ตุนใส่พูนเสร็จ กับสุกผัก
ไป
มาพอเดียวได้เหมือนอีแม่ข้าวอีนิดหน่อย
บ๊อบใช่ค่ะ
ว่าเมื่อเซ่เมื่อซื้อรุ่มให้ลูกมัน นุ่มลูกมันเบิดเขาเมื่อเซ่ สวยมื้อนี้ลูกหาหมูก็เด้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สวยบัดนี้
ห้าโมงที่ลูกจะสี่โมงครึ่งลูกสิเขาสู้แต่ก็ริ้วโลด
อืม
เดี๋ยวจะเตะแล้วหัวควันว้ายจะไปใช่นะเจ้า มาก่อนมาก่อนก็มาอยู่เด้อเด้นะเออ
ไป จะเป็นสัตว์ร่มเนาะเถา
เจ้าที่สองอีกผมบ่ห่วงบ่ได้ดอกว่ามันแน่นในแก่นแต่
ความร่มให้ว่าพี่น้องเอ้ยผู้ ไป
จะเอาขึ้นใส่แต่กระสอบแล้วนะ
ร่มร่มมื้อนี้หนาวก็คู่มือเด้อหนาวแล้วก็ร่มแล้วก็เย็น ไปเขาจะไปกิน
ว่าสิบ่กินได้หากว่าบ่กินย่านบาปกินกับพี่นางหั่นแหละ หอมเขาก็มีได้เจอง่ายเหือนเนาะ
ใช้งา
เขาบอกง่ายมันง่ะฮะ
บ่ งาดำหรืองาขาว
ง่าขาว
เออของข่อยเบิดงาขาวของงาดำ ไม่เป็นขาว
ว่าแต่กินเค้ก จะกินนั่นเขา ไปตัดพืชเขาเจ้าจัก
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเทื่อนึงเด้อ
อืม ในตอนเช้าเด้อ
เข่ามาผู้เดียวก็เดินถามว่ากินน้ำมัน เฮ็ดไข่ตุ๋นแต่เช้า กับสุกผัก
มาอย่า มาอย่าคุกเครื่องเจ้าใส่ เจ้าหาพอได้กินน้ำบาด
แล้วก่อนจะเออเลือกก่อนไม่เอา พลาดที่ไหนแล้วก็
นั่งร่างกลม ไว้ในเตียงเลี้ยงหัวอยู่
อืม
ว่าเขามาเขา จะอีก
มากล้วยความตื่นความง่าย สุขภาพเลือกจริง นะมัน ร่มเกินร่มแถร่มบ่ายถึงเสียงนกกระจับ โทษโทษร่ม จางแล้ว ใส่หมู
มันอยากยาก
นะ พอได้ ร่มก็มาบ้านนี่อีกฟ้า ขับรถ
คือเสียงม่วน
อืม
บ่เมื่อย บ่เมื่อยอยู่ มันก็
เหยียบจมูกจาง
หาว่ากินเค็มมันยังถือว่าเค็ม
สุดน้อยหนึ่งกระเดะเลาะลง
เห็นนะมันโกะมันจีบวิ่งกับบ่รู้ กินเสียง กินถึงนึงเหรอเอ๊ะ นะ กินบ่รู้อ่ะ ยังไม่ตาตา โอ้ยน้ำพักของหักใช่ป่ะ เอามาลงหอไปปลูกหอนม้อนี่ เบ้าห้นขี่ขั้วเขาว่าก็เอาแต่ว่าก็หายตุ่มง่ายอ่ะ
งามแล้วถ้าบัวเลยเหรอ
มันเขาบ่เลย มาแดงก็จะมาปลูกเพื่อน มาปลูกเพื่อนก็จะเอาไปดินใส่เอาน้ำมันปนนะ ไปให้ปลูก เพราะว่าเมื่อเขาก็ได้กิน เอาแค่ก็สิกุนมาปลูกทั้งไข่ก็สิกุนมาปลูก เอาแค่ก็ทั้งไข่ให้มันอยู่น้ำกัน เดี๋ยวค่อยง่วงนั่นจ้อยเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดน้ำง่วนี่
ลงไปสิกว่า เนาะ
จะเลี้ยงกับปู เดี๋ยวเด้อช่องที่มันสอบประชักเจ้าขดเขียดของเงินนำไปชน เออหักกันยังอยู่แล้วก็ส่งไว้อยู่ แต่ทางนั้นเนี่ยค่ะว่า มันก็จะไปซื้อได้เขาว่านี้ค่ะนะ นะครับมันจะเนื้อกระตาคันเข้าบาบุษาแล้วก็สิบ่ซักสิปล่อยเด้อ เขาก็บ่เสียเงินสิ เขาว่าเคยซักก็ไปอยากซัก มันเป็นยังมาได้แต่บ่ซักยาเพราะว่า เขาว่าเป็นไปด้วยบุญอยู่ดอก เออเป็นมากก็เป็นหยังว่า
ยังลมลมโหลมกวงแล้ว ลมที่ปกติ โอ้ยอยากกล่องลมเลย เดี๋ยวจบคลิปเด้อพี่น้องร่มไลฟ์ ข่าวกันเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่สามารถติดตามชมเด้อ โอ้ยแหมจัดลม <laughs> ลมเกิน
อันนี้อันนี้เท่าไปได้หลาย